สบายดีพี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุทุกคนเด้อมื้อนี้มาพบกับสาวออโตน้อยคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เพราะว่าสาวออบ่ได้เฮ็ดคลิปเฮิงเฮิงได้ๆโดนเติบได้พี่น้องเพราะว่า ตอนนั้นสาวออกำลังสอบ เข้าสอบหั้นนะก็บทแต่ละสอบหั้นนะตอนนี้สอบผ่านแล้วเนาะแต่สาวออ โทรศัพท์สาวออก็พังหรือว่ามันเพเนาะเป็นภาษาลาวก็เพเป็นภาษาไทยก็พังนะพี่น้องเนาะ บัดนี้สาวออสิกำลังสิเฮ็ดคลิปแรกของเดือนนี้ได้พี่น้องเนาะเพราะสาวออสิไปไร่เนาะพี่น้อง ไปเบิ่งทางไปไร่ของสาวออเลยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็เป็นทาง ไปไร่ของสาวออเด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละพี่น้องเอ้ยทางบ้านนอกเนาะ <laughs> นี่ คนกำลังลังไปไร่ตอนเช้าเนาะพี่น้องเนาะ
ซื้อ รถอะติยังเงิน
นี่เด้อพี่น้อง
ยังสองหมื่นตอนน่ะ
ฮอดครึ่งเลยเนาะพี่น้องก็สิฮอดไร่สาวออเนาะ
ก็ให้มือ่ให้มือหนึ่ง
นี โซเฟอร์เนาะพี่น้อง โซเฟอร์ขับรถ
แล้วพี่น้อง
นี่ทางไปไร่ของสาวออเนาะเออนี่แม่นเฒ่าแอเนาะลูกชายของคนขับรถ <laughs> เป็นรถไถนี่แหละพี่น้องขี่ไปมาให้เพราะว่าทางมันยากอะนะ
ทางมันออกไหน เห็นผู้ชายหูดอกหัวอยู่หยามหยาม
อืม อืมสาวออกะฮอดไร่ของสาวออเลยเนาะพี่น้องเนาะ เห็นดี ฮอดแล้วก็ยังบ่มีไผอยู่เพราะว่า แม่พ่อของสาวออเอื้อยน้องเพิ่นนอนไร่นอนเถียงไร่เนาะ เพิ่นเข้าไปเฮ็ดเวียกนะ นี่เด้อพี่น้อง นี่ เป็นไร่ของสาวออเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นไปเฮ็ดเวียกเบิดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ สาวออกำลังมาหอดตอนนี้สาวออกก็สิไปเฮ็ดเวียกคือกันหั่นแหละ เนาะพี่น้อง <laughs> พี่น้อง <laughs> น้องของสาวออย่านกอกนะพี่น้องเบิ่งแม่นี่ นี่เรากำลังสิไปดกหญ้าซอยแม่สาวอนะพี่น้อง <laughs> น้องสาวอปบเลยพี่น้อง เอ้สาวอก็สิย่างไปหาแม่ของสาวอนะพี่น้อง เพิ่นดกหญ้าแต่เช้า มาเบิ่งกันได้เนาะพี่น้อง นี่ก็สิเป็นบอนดกแล้วมันก็สิแปลนแน่ แสงแดดถือโทรศัพท์ เป็นแสกเป็นแสกอยู่ แม่ <laughs> เมื่อยบ่ <laughs> เมื่อยบ่ สบายดีกล่องนะตี้ <laughs> แม่พี่น้อง อย่าให้สะออหลายหลาย ปะ เฮ้อ นี่สะออกกับสิดกหญ้าเลยเด้อพี่น้อง หญ้าหลายเถะหลายว่าเอาแน่นี่ ป๊าดโถ่ แค่สีเดียว แสงแดดพี่น้องเอ้ยมันเป็นขาวๆค่ะ โทรศัพท์ ลกหญ้าก็เด้อพี่น้องเด้อ ไปเบิ่งคลิปข้างสะออลกหญ้าเด้อเนาะ สีเดียวเลยพี่น้อง ยังน้อยหนึ่งมันเป็นยอมอะนะ เด้อพี่น้องเด้อคนยานกล่องสองคน <laughs> ปุ๊บกล่องตอนนี้เมื่อยแห้ง นี่ โอ้ย ผู้หนากับมีแต่ขี้ตมขี้ดิน นี่ก็เป็นแม่ของสะออเองเนาะพี่น้อง <laughs> เฮ็ดให้กล่องคือกัน
แม่
ยี่กองกูขี่
แม่ก็รกหญ้าอยู่นี่เฮ็ดหยัง
หาเงินหาเงิน กูขี่ยังไปทายเอา
ขึ้นเด้อพี่น้อง นี่กะเที่ยงเลยเนาะสิบเอ็ดโมงครึ่งเลย เขากำลังสิขึ้นแต่เฮ็ดเบี้ย มาแบกเอาหญ้า บอย เขาสิขึ้นไปเด้อพี่น้อง ไปเบิ่งว่า สะออสิเฮ็ดหยังกินยามเพลเนาะ ยามเที่ยงนะเขาสิไปเบิ่งกัน นี่ไอ้สะออยังบ่ทันได้ฮู้ว่าสิเฮ็ดหยัง บอย ไป นี่ นี่มาหอดเที่ยงเลยเนาะพี่น้อง สาวออมาหอดเที่ยงแล้ว แม่บอกว่าบ่มีแนวเฮ็ดเนาะสาวออก็ไปต่อยเอาหมักลิ้นไม้ นี่เด้พี่น้อง หมักลิ้นไม้ ทางฝั่งลาวเอิ้นว่าหมากลิ้นไม้เนาะแต่ว่าทางฝั่งไทยสาวออบ่ฮู้ว่าเพิ่นเอิ้นแนวใดเนาะนี่สาวออสิเอาไปเผาแล้วก็จะมาก้อยสู่ พ่อแม่ไอ้น้องกินเนาะเบิ่งเด้อถาเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องสาวออสิเอาไปเผาก่อนแล้วเราจักมาก้อยเนาะครั้งแรกของสาวออเลยเด้อนี่เด้อไปเบิ่งกันเด้อพี่น้อง นี่ ตอนนี้สาวออกำลังเผาเนาะ เผาก่อนเด้อพี่น้องหมักลิ้นใหม่ เผาให้มันแบบ อันนี้ก่อนเราจึงมาหลอกนางล้างเรียบร้อยดีๆงามๆเราจึงมาก้อยเนาะพี่น้อง
ใส่ผ้าน่ะ
นั่งทากินข้าวเด้อ
โอ้ยเอาไปเฮ็ดเสียเนี่ยผ้ากระตุก
พวกนี้นี่เล็กหน่อยซองโตนี่ถ้ากบกินเดือนย่านกล่องนะพี่น้อง <laughs> ได้เวลากินข้าวเลยเด้อพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นแม่ของสาวอเองแล้วนี่เนาะ อันนี้ก็เสี่ยวแม่เนาะ แม่กินข้าวก็ยังเลย
บอกสิแม่เลย หอมจีน
ยอมชิ้นงัวบ่
ออมสินว่า
นี่พี่น้องนี่เด็กก่อยมากินใหม่เนาะ
ปวดใจแล้วเนี่ย
เจ้าแห้งหน่อยห่วย
เขาถึงใจใหญ่
นี่ก็สิเป็นเด็กหน่อยในเทียงนี่แหละมึงเนี่ยเขาอยากก็ เป็นไงพี่น้องกองก้นกองดาก ย่านกองแห้งจะสิกินข้าวบ่ได้นะพี่น้องก็ย่าแหละ
ยานกลางแห้ง ถ้ากับบ่อิ่ม
อืม มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวนำกันเด้อ
เท่าแม่มันหน่อยหน่อยกูตีนทำโทรศัพท์มึงไหน
อาหารสองภาพ
เบิ้งกูตีนทำมือมันก็เบิ้ง
มันหลาย
ก่อนบางนิดใหม่ก็เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บ
หน้ากูจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปลง
<laughs> จะเป็นอีหยัง งามดีเด้
ออกแน่
อิ่มเลยพี่น้อง
คอยแล้วมาผูกซะมันขาดมันสิ
เนี่ย
เจ้าหันที่เขาอยู่บ่คอยแล้ว
แล้วมันขาดอีแม่มันผูกแม่น้ำของ
ทั้งหลังไปย่างกัน บัดมึงได้กินมียังมึงก็อัดคลิปไปเขากูจะมากินแล้ว แดนเขานี่แดนแดน
โป๊กินน้ำกะ หมูห้าดีเลยพี่น้อง กินน้ำอยู่เนาะ <laughs>
น้องไม่ใช่เพิ่นเอาเอื้อไป
พี่แน่กินน้ำอยู่พี่ มันเขาอิ่มเด้อเด้ออัดไหม
ไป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 เขาไปพุ่นกับไปทั้งพวกมาไกลพุ่น
หมูบู
บอกเลยดิ
หมูพี่พี่ <laughs> อุ้ยยังน้ำสมดำแท้
ที่ต้ม
มันหยิบใส่ได้มันเด็ด
ฮะ โมเมนมากันนั่นฮะ ตอนนี้เขากำลังสิเมื่อเด้อพี่น้อง
เออกำลังขี่รถไถ
เออเติด
เห็นไหมเด้บอกงูมันหยิบใส่เลย
สิฮอดได้เด้อพี่น้องเบิ่งหน้าร้านก็ได้
เออเออ
บ่เห็นซ้ำมันมันแดด
เด้มันหยิบเนี่ยมันหยิบแต่เด้มันหยิบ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 
ยิงที่แคว
หยิบเด้ ยิงครับสู้ อีมิวเด้
ทางก็ยากแน่พี่น้องก็ได้ขี่รถไถเนาะเต้นขี่รถโปรไฟล์อยู่แน่นี่
เออ โอ้ย
เต้นโคลงโกงเกงมาสิเต้นโคลงโกงฟ้า
เอ
เมืองโก
อเติดเติด
กำลังขี่รถคอยาวรถปิโก้คอยาวว่าสิดี
เต้นโคลงโกงเกงสิมาช่วยเต้นบรุงโกงฟ้า
ที่นั่งพี่น้อง ว้ายูทูบช่องที่นั่งพี่น้อง
เต้นบรุงตุกติ๊กอีสังตัวอีสังมาสิโอ้ย
เขาบอกพี่พี่ใหญ่เขางวดอะไรเขาข้างหน่อยที่ไหนเท่าไรพี่ใหญ่วะ ไหนเท่าไรก็ดีเขาก็ได้ช่อง
ตอนนี้สาวออกกำลังย่างเมื่อเหือนแล้วพี่น้อง มาแต่ไห้เนาะ มาก็มาเห็นแต่เด็กหน่อยเต็มเหือนอยู่เนาะพี่น้อง นี่ก็จะเป็นเหือนของสาวออเองเนาะ <laughs> ซื้อจากไรนี่ ซื้อจากไร ฮะซื้อหยัง บอกหน่อยติ จะเขียบอก ตอนนี้สาวออก็หอดเฮือนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มาแต่ไห้กำลังหอดคำเลยเด้อพี่น้อง คลิปสะออก็สิจบเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์แล้วก็กดติดตามสาวออหน่อยเด้อพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องบ๊ายบาย